ขุดมันแกวป่ามันแกวไป บี
ไม่ถ่ายไก่
อืม อือหือแค่โกยได้นี่ แค่โกยได้นี่ <laughs> โอ้
เอาเป็นไงอยู่มันนี่
บี
โอ
โบ
้
<laughs>
รับนะ โอ้ เออ
เบ้ <laughs> อย่างใหญ่เนาะ ใหญ่โคตรตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เดี๋ยวก็ได้แบบหลายน่ะ ตอนนั้นกำลังหัวพอดีเลยเดิน หัวหน่อยๆนะ
น้อยๆเราไม่เอาเราชอบใหญ่
ตัว
ว่า ใหญ่จนแตกเนาะ ว่า
ๆเอาอย่าไปดึง
ดูอ่ะ ก็เดี๋ยวก็เหลือกินกินได้หมด
ตอนมันปีเก่งใช่ไหมนะ
อืม
โอ
เอ้อ
เพื่อ ใช่ มันแกวหรือเปล่า
แค่ก็เดี๋ยวก็พอแล้วไปเขียดเนาะ ตัว
ไม่ใช่ว่าเก่งจ้ะ
โอ้ ทำไปมัน
ก็มันแตก
หัวใหญ่นะมันไอ้นี่นะ
พอแล้วไปเขียด ซ้ำนี่ก็เต็มตะกร้าแล้วไป โอ้โหกอเดียวขนาด ขุดมันกอเดียวอันนั้นละหวาน ซ้ำนี่ละหวานเออนี่เปล่าอีกหน่อยหนึ่ง
เอาเด็ก
นี่
นี่กำลังกินนี่นี่ครับ
นี่กำลังอร่อยเดี๋ยวนี้ อืม ตัว
มาถึงแล้ว
พอแล้วเลยเป็นตะกร้าแล้วเข็นตัว ออกปุ๊บออกปุ๊บเลย
อะไรต้องขาย
ไม่ค่อยได้หากินได้ด้วยว่า เออ
อันนี้สวนทุเรียนนะไม่ใช่สวนมันแกว <laughs> ฉันมีทุกอย่าง
เอาหัวนี่ก่อน
นะ อันนี้มันบ้านแตงโม
ขุดมันแกวทำไมใช่มันซับหลัง
โอ้ กลางใหญ่กลางโต
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ดูว่ามี
ไป
พอเดี๋ยวเต็มตะกร้าพอ
ไปยัง ดูอ่ะดูอ่ะ
เดี๋ยวจะอดคูดไม่ได้เดี๋ยวนั่นแกโกยไปเลยแกก็อดคูดไม่ได้เด้
ดูอ่ะ
ว่าไป
เปิด
อืม
ดูอ่ะ
ว่า
เดี๋ยว
จุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาเด็กหน่อยในซอยละหัวละหัว
พอปันมันอะไรนี่เนาะ
อ่ะไปหาเด็กหน่อยซอยคนละหัวละหัว
อืม ดูว่า ขาโคตร
อันนี้อันนี้มันมันเกี่ยวหรือมันอะไรเนี่ย
ไอ้
มันอยู่เป็น
อยู่เป็นจุ่มๆอย่างกับเห็ด
รอกินทีรอกินที่ตอนตัดทุเรียน
ไป
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ใหญ่คักใหญ่แม่น
มันเจียวนี่นี่ เนี่ยขุดมาแล้วคันนี้ก็มันนี้ก็
ต้องเอาออกไง
เอาออกเลย
ไม่เอาออกไม่ได้ เดี๋ยวเป็นอาหารพวก
นี่
หนูจะเจาะ เอาแค่นี้
อันนี้เตะก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ต้องเอา
เป็นไร เออเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องเอาโยนไปนู่น
ออกรากแล้วล่ะนั่นน่ะ ผมใบต่อเลยเป็นพัน
เอาแค่หัวเนี่ย
เดี๋ยวโยนใจไม่ได้
อดใจไม่ได้แล้วเนาะมันเห็
แม่ต้นมันนั่งแค่แค่ตรงนี้ก็ดูไปแล้วไปแล้ว
เออ
เอาไป
ไปพอ